พี่ภูมิติดอยู่ในห้องน้ำออกไม่ได้
พี่เมย์ใส่ไปแขมขาดหรอน่ารักจัง
พี่เมย์ตัววันนี้ใส่วันตอนเช้าใส่ตัวนี้เหรอคะ
ไปเป็นชุดเปลี่ยนชุดพี่ภูมิติดอยู่ในห้องน้ำทุกคนไม่สนใจพี่ภูมิหรอ
แป๊บนึง
บาย
เดี๋ยวจะ ฮะ อยากกิน
ใส่เป็นชุดค่ะ
แป๊บนึงตัดเอานี้ไป
เป็นชุดค่ะ
พี่ภูมิ
หาหมออันนี้
อืม
no ไม่ใช่หมอคอ
รู้ที่มีแค่ของที่สามเดียวที่อยู่ข้างในอ่ะ เป็นชุด
ของเขาต้องรอสักก่อนนะคะ
ต้องร้อง
อ๋อ
สู้
หอมอะไรเนี่ย
ครูคะ ให้เปลี่ยนชุดก่อนหรือว่าซ้อม ซ้อมก่อนคะค่อยเปลี่ยนชุดหรือเปลี่ยนชุดแล้วค่อยซ้อมซ้อมก่อนโอเคค่ะ
ปวดเข้าห้องน้ำพอดี
ซ้อมใหญ่จะตื่นเต้นกว่าจัด
โอเคค่ะ
อย่างว่าฮะ
พี่ภูมิติดอยู่ในห้องน้ำออกไม่ได้เออ
ทำไมติด
ดูดิดูความสนใจของทุกคน <laughs> พอเดินบอกใครว่าไม่มีใครเออก็ช่างมันดีเลย
ไม่ติด
จันไม่ร้องไห้
ติด
ก็
เลยนะชอบไหม
ติดข้างในอ่ะ
ก็เข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมไง
ว่าขา acting เมื่อวาน
ต้องเข้าได้
ครูเขาบิ้วให้จันร้องไห้
พี่เมย์ไปช่วยดี
ช่วยไม่ได้อะทำไงอ่ะ
แล้วแต่ ไหน ไม่ได้
ลองลองดันเรื่อยๆดันดันเบาดันเบาดันเบา
มันไม่เกี่ยวกับกรเว้ย
ดันเบาดันเบา
ฮะ
มันไม่เกี่ยวกับกร
อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
มันอยู่ที่ตัวเปิดธรรมดาเลยอ่ะ
ตัวเปิดมันเจ๊งใช่ไหม
ใช่
ตรงเนี้ย
อ๋อมันหักแล้วนี่มันปลอมมันแต่ตรงนี้มันไม่ใช่
มันไม่ได้ติดกรพี่เขาไม่พี่เขายังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยตอนเนี้ย
ยังเลยพี่พี่ลองคุยกับกล้องในห้องน้ำดิ
พี่ครับ ประตูเจ๊งครับ พี่เขาพยักหน้าแล้ว
โอเคโอเคงั้นจบ ปอนปอนไม่เอาเที่ยวยังหน้าเดี๋ยวรอเขามาดีกว่าแต่เราต้องทุบแหละอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ขอบคุณครับ ไอ้น้องเล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะ
อะไรนะ
ไอ้น้องเล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะ
ก็นั่นแหละ
เอาแล้วไปล็อกก่อนทำไมอ่ะ
ไม่ได้ล้อมันไม่มีปฏิรอกร
ไม่เนี่ยก็หมุนจนมันล็อกในข้างล่างเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
หมุนได้
มันหมุนได้
แต่ประตูอ่ะมันเปิดไม่ได้ตรงมือจับอ่ะมันเปิดไม่ได้
ใช่ ไม่ไม่ต้องแงะแงะไม่ได้
เขารู้แล้วเหรอพี่
ลอง
อืมเขาพยักหน้าแล้ว
งานงอก
ติดอยู่ในห้องน้ำเลยเศร้า
ไอปอนแกทำเฮียหลายรอบแล้วนะ
ขึ้นสองบีหนึ่งสอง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 หนึ่ง คอคอ คอยืดไว้ ยืด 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 โอเคยืนไว้ก่อน
เรียบร้อยแล้ว
พอ
คุณชอบเห็นแล้วมาอ่ะพี่ภูมิอยู่ในห้องน้ำจ้างงเลย
อ่ะเฮ้ยพี่ขอโทษไม่ตั้งใจ
หอมแก้มเลย
เล่นบาสเหรอปะไปทำลายป้ายแป้นแป้นบาส
มาเอาไปไปไปลุย
ทำลายแป้นบาสเนี่ย
เอามาลุยเลยรอบไปเลย
พังหมดฮะพังให้หมดเลยในบ้านนะพังให้หมด
พี่ไม่เครียดหรอ พี่ไม่เครียดหรอ
อืมนั่ง
อยากจะนั่งฮะ
นั่งยกเวทรอ
เออเป็นจันก็ไม่เครียดนะ
ไม่ตอน
มันจะหลุดแล้วนะพี่
ผมเปิด
ไม่หรอก
พี่เขาเพิ่งมา
ไม่ เขาเข้าเขามีทางข้างหลัง
ใช่ไม่เขาเพิ่งเข้ามาใช่
ใช่ใช่ที่เขาเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนอะไรนะ
เส้นทางลับอยู่ตรงไหน เส้นทางลับอยู่ตรงไหน
มีจะออกไปซื้อ แล้วดูคือมันทำอะไรทุกอย่างพังไม่ได้หมด
ของเราก็มีเว้ยของเราก็มี
ใช่แต่ไปตามหาใหม่ก่อนอยู่ตรงไหนวะ
ใช่ มีมีอยู่แล้ว
มันทำแป้นบาสพังแล้วเหรอ
ฟังแล้ว
ใช่มันทำแป้นบาสพัง
โอ้โหไอปอน
เครียดจุง
ที่แล้วผมคันบนหัวจันละ
วีคหน้าเป็นวีคแดนเนี่ย
พี่รู้ได้ไง
ทำไมวะ
เมก
หลุดละหลุดละ โอ้ยจะหลุดแล้วโอ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
แน่ แน่ เร็วจริงว่าเราไป
น็อตมันหลุดแล้วจริงดึงออกมาได้เลยเนี่ย
มันหลุดตั้งนานแล้วแต่เช้าแล้ว
ดังเลยดังให้หลุดออกมาเลย
เลยอัพเลยอัพ
ดังเลยดังเลย เฮ้ยไม่เอา
เอาพี่
ผมเองผมเองผมเอง
ชุดเลย
มา
ไม่โดนอ่ะโอ้
โอ้ไม่ถึงอ่ะ
จะหลุดแล้วเนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่พังเอามาพัง
อ่ะช็อตนี้ช็อตนี้ไป
ดังดัง
ดังดิดังโอ้โหช้างถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยเอามือดึงได้นะ
ใช่แต่ให้พี่เขาซ่อมดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เราจะไม่ได้เล่นกัน
เออเดี๋ยวพอมันหล่นลงมาเขาก็ไม่ซ่อมต้องให้เขาซ่อมอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรียกพี่เข้ามาซ่อมอ่ะ
เมื่อกี้ผมชูดโดนมาหนึ่งทีอะ
เพราะว่าพี่ภูมิทำ
มีแรงกระแทกนิดหน่อย ก็ดี ต้องขำไปแม็กไอ้แม็กกำลังปวดร้าวอยู่
นี่ไงพี่แม็กอ่ะ
ปวดร้าวแล้วปวดร้าวอีก
เข้าขา
โดนหนักโดนหนัก
ถ้าเต้นแบบ
อีกหน่อยเต้นเก่งชัวร์
ตึงดีขึ้นสองบีหนึ่งสอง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 หนึ่ง ข้อ เอาสามเหลี่ยมด้านนี้ขึ้น ด้านหน้า